สวัสดีนะเทเรีย สบายดีไหม ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ
ก็ราบรื่นสบายดีค่ะ
งั้นเหรอ ก็ดี นี่ก็ครึ่งเดือนแล้วนะ ได้ทำอะไรไปบ้างแล้วล่ะ
ก็สอบเข้าที่นักเรียนแพทย์มาสักพักแล้วนะคะ
อ๋อ ไม่แปลกใจเท่าไหร่ เลยนะ ก็เธอดูคุ้นเคยกับอะไรแบบนี้นั่นสินะ
ฮ่าหยุดพูดเรื่องนั้นเถอะค่ะ มันก็ผ่านมานานแล้วนะคะ
นั่นสินะ ฉันว่าจะให้อะไรสักหน่อย แต่ว่าไม่ดีกว่า ดูเหมือนลางสังหรณ์ของฉันจะบอกว่า เธอน่าจะเอาตัวรอดได้นะ เด็กแบบเธอที่เคยจัดฉากฆ่าครอบครัวนะถึงขนาดที่ตำรวจก็ยังจับไม่ได้ เก่งจริงๆ เอาเถอะ งั้นก็ใช้ชีวิตให้สนุกกับการเป็นนักเรียนแพทย์นะ แล้วก็อย่าลืมล่ะ ข้อตกลงนั้น งั้นโชคดีนะ หลานที่น่ารัก